นี่นะครับเอาเขาไม่ให้ hood มาไปไหนแล้ว เอ้า เฮ้ย
ลองหันมา
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้ให้มันแทรกก่อนที่
รอมาแบบหกเดือนครับมาแล้ว
จะถ่ายข้าง
Canon ตัวนี้
แล้วค่อย อันนี้ออกแล้วก็
ปึ๊บ แปดสิบห้า เอฟ สอง เนี่ยเลนส์ตัวนี้รอคอยมานานมากเลยนะนี่สั่ง hood อีกเมื่อไหร่กี่วันได้นะปายร้อยวันเหรอ <laughs> ร้อยยี่สิบวันได้ hood อะไรวะเนี่ยได้เลนส์มาร้อยยี่สิบวันได้ hood นี่แบบว่าแค่เลนส์ขอบแดง Canon ให้ hood มาด้วยนะครับถ้าไม่ขอบแดงเนี่ยเขาไม่ให้ hood มาอ้าวไปไหนแล้ว เอากลับมากลับมาโอ้ยค่ะค่ะมาช่วยมาช่วยกันครับอุ้ยนี่ไงอยากโดนถ่ายใช่ไหมน้องจิ๊บ
ไม่มันจะเป็นอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ย
มันเป็นเลนส์ Canon นะครับที่เป็น Fixed Focal Length นะฮะแล้วก็เป็น Macro ได้ด้วยนะครับมันมีมาแล้ว สามสิบห้า หนึ่งจุดแปด เนี่ยนะ ตอนนี้คือทำงานไปด้วยกำลังประชุม pre-production อยู่นะครับแต่เลนส์มาแล้วแสงจะหมดแล้วถ้ารออีกเป็นวันๆจะเสียเวลานะครับก็เลยต้องรีบขออนุญาตคุยไปด้วยนะครับบรรยากาศก็เหมือนแบบเหมือนอยู่บนโต๊ะทำงานเลยนี่ นี่กำลังทำอะไรให้ดูนี่ นี่นะครับ นี่นะครับเอาเอาเอา เลี้ยงนกเลี้ยงอะไรไปด้วยอ่ะโอ้โหแบบวุ่นวายนะครับวุ่นวาย นี่มาแล้วครับตัวที่รอคอยโอ้โหเบามาก เอานี่นะครับมาแล้วโอ้โหก็จะเปิดอ้าวมานี่ แปดสิบห้า เอฟ สอง นะครับเบามาก นี่นะฮะก็ต้องมาใส่กับกล้อง อาร์ ห้า อาร์ ห้า นะฮะ ตื่นเต้นมาก หล่อไหมอ่ะเราถ่ายช็อตแรกให้ดูดีกว่าโยเกิร์ตลิเชส เลนส์ portrait แปดสิบห้า นี่ก็ถ่าย portrait นะแต่พอเป็นกึ่งกึ่ง macro เนี่ยมันก็จะมีตัวปรับข้างๆนี่ครับตัวนี้ง่ายๆเคยแล้วเนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้อ่ะเห็นเนาะ ตรงนี้นะครับมีเพื่อเวลาที่เราถ่าย macro เนี่ยเราปรับไว้ตรง macro มันจะไม่ไปโฟกัสอะไรที่มันไกลๆหรือเรารู้ว่าเราไม่ถ่าย macro อยู่มันก็จะไม่มาโฟกัสอะไรใกล้ๆอันนี้ก็มีประโยชน์มากสำหรับเลนส์ macro นะครับ
โยเกิร์ตริเช่ต่างจี้เดียว
<laughs> ถ่ายเซลฟี่ได้ไหม ถ่าย macro แคบๆได้นะครับแล้วก็ portrait นางแบบขาดแคลนมากตอนนี้ เนื่องจากว่า Canon เนี่ยตั้งแต่เปิดฉากมาเนี่ยมันเล่นแต่เลนส์ที่แบบเทพๆห้าสิบ หนึ่งจุดสอง แปดสิบห้า หนึ่งจุดสอง ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เอฟ สอง นะครับ เจ็ดสิบ สองร้อย ที่เล็กที่สุดตอนนี้มันเริ่มทยอยมาแล้วออกเลนส์ aperture ที่แบบว่า หนึ่งจุดแปด ใน เอฟ สอง แปดสิบห้า เอฟ สอง macro ได้นะครับมันจะมีออกมาจะมีเขาเรียกว่า ห้าสิบ Nifty ที่เป็น ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด เล็กๆกำลังจะมานะครับผมเชื่อว่าแล้วจะมีอีกหลายตัวเลยที่น่าสนใจซึ่งอันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าใครที่มาอยู่สาย Canon นะฮะน่าตื่นเต้นมากเนี่ย ชอบมากอ่ะ เฮ้ย ไม่มีใครให้ถ่ายเลยอ่ะ Test ให้ดูดีกว่านะครับว่าเป็น เอฟ หนึ่งจุดสอง กับ เอฟ สอง มันต่างกันเยอะไหมแล้วก็เทียบถึงความเข้าใกล้ของแต่ละอันเนี่ยว่ามันอันไหนเข้าใกล้ได้มากกว่ากันนะครับเบาไหมคะเบาไหมเบาไหม เบาไหมเบาไหม นี่ ใกล้ได้แค่ไหนวะโอ้ใกล้มากอยู่นะเนี่ย คืบหนึ่ง เดี๋ยวนะลอง manual focus นะฮะ macro นี้ก็ต้องเหมือนใกล้สุดได้ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ นี่เท่านี้นะที่ นี่นะครับตัว แปดสิบห้า แปดสิบห้า ตัวเนี้ยมันเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็นเลนส์ที่มีมา ยี่สิบสามสิบ ปีละ คือถ้ามาเทียบกับตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าดีกว่าทุกอย่างนะครับ ชัดกว่าคมกว่า auto focus เร็วกว่าเงียบกว่านะครับ เราไม่ต้องเทียบให้ดู เราจะเทียบกับตัวท็อปเหมือนกัน rf mount เหมือนกัน นั่นก็คือตัวนี้นะฮะ แปดสิบห้า หนึ่งจุดสอง นะครับ มาเทียบดีกว่าว่า depth of field ข้างหลังเนี่ยมันจะละลายต่างกันแค่ไหน เนื่องจากอันนี้เป็น macro ตัวใหม่เนี่ยเป็น macro นะ มันจะเข้าใกล้ subject ต่างกันแค่ไหน เล็งที่โลโก้ โอ้โห นี่ก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย นี่นะครับ อันนี้คือเนื่องจากค่อนข้างใกล้ โอ้ข้างหลังมันก็เบลอร์นี่ เอฟ สอง อยู่นะ แม่งเบลอจะตายอยู่แล้ว แล้วถ้าเป็น F หนึ่งจุดสอง จะเป็นไงเนี่ย มันจะได้เท่านี้ไหม หนึ่งจุดสอง สอง หนึ่งจุดสอง สอง หนึ่งจุดสอง ซึ่งขอโทษ มันมีวิธี test ดีกว่านี้นะ ง่ายๆให้ดูนะครับ แล้วคราวนี้จะ test ความเข้าใกล้ที่สุด จะเอากล้อง Canon เลนส์ Canon มาถ่ายกับโลโก้ Sony อ่ะเขาเรียกว่าอะไร ironic เหรอ นี่คือใกล้ที่สุดได้เท่านี้ปึ๊บ มันบอกอยู่แล้วนะครับว่า แปดสิบห้า f หนึ่งจุดสอง เนี่ยใกล้สุดคือ ศูนย์จุดแปดห้า ประมาณ แปดสิบห้า เซน อันนี้เข้าใกล้สุด ผมปรับเป็น ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์จุดห้า มันจะมันจะเน้น macro มากขึ้น นะครับพอเข้าใกล้มันก็จะวืดวาดวืดวาดนิดนึง พอเลนส์ที่มันกึ่ง macro เนี่ยมันเข้าได้เท่านี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้หลังละลายนี่นะครับเป็นสิ่งสำคัญในการถ่าย portrait เนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณจะพกเลนส์ไหนไปที่หนึ่งเนี่ยไปเที่ยวอย่างเงี้ยผมตอนนี้ผมน่าจะเอา แปดสิบห้า เอฟ สอง ไป เพราะว่ามันจะถ่ายอาหารถ่ายอะไรถ่ายวิวถ่ายอะไรขึ้นมามันจะมีความเจาะแคบมันมันค่อนข้างที่จะทำได้หลากหลายกว่า แล้วไม่ใช่แค่นั้นเบากว่าเยอะ แล้วก็ถูกกว่าเยอะแต่ แปดสิบห้า หนึ่งจุดสอง เนี่ยถ้างบถึงนะฮะเป็นเลนส์ที่น่าเล่นมากเป็นเลนส์ที่แบบสุดยอดของ Portrait Auto Focus ดีมากคมมากเทพสุดๆ แต่ แปดสิบห้า เอฟ สอง เนี่ยเป็นเลนส์ลายใหม่ที่ไม่ใช่ขอบแดงนะครับเป็นลายที่เรียกได้ว่าผมแนะนำมากๆเลยเลนส์ macro นะครับเลนส์ macro เนี่ยมันจะตรงเนี้ยมันไม่ค่อยเท่ ผมสำหรับผมนะมันจะมีขอบตรงเนี้ยเลนส์ macro มันจะแบบว่ามันจะไม่ใช่เห็นชิ้นเลนส์แบบเนี้ย นะอันนี้ แปดห้า หนึ่งจุดสอง มันจะแบบหืม อันนี้นี่แค่ดูความต่างสิ โหนี่มือสั่น ถืออันนี้อันเดียวกล้องและเลนส์ยังเบากว่าไอ้ตัวนี้อันเดียวนะครับแปดห้าหนึ่งอันนี้ เลนส์ที่ดีที่สุดที่ผมพกพาไปน้อยที่สุดแต่อยากได้มากที่สุดแต่จับมันน้อยที่สุดนี่ราคา แปดสิบห้า หนึ่งจุดสอง Sweet Spot ไม่หล่อเลยอะอย่างเงี้ยมีอะไรขึ้นมาไม่มี hood แล้วมันจะกระจีจะกระจีนิดนึงไปหาเอา hood ยางของญี่ปุ่นมาใส่ดีกว่า นี่ ระหว่างรอ hood Canon อีก ร้อยยี่สิบ วันนะฮะ ซื้อจากญี่ปุ่นมานะครับเนี่ยดูสิ เนี่ยแล้วก็ clasp ได้ มันทำให้แบบว่าเวลาที่เราถ่าย macro เราเปิดกล้องมาเนี่ย มันจะไม่หล่อฮะ มันก็จะพอดีพอดีอย่างนี้ นี่ ส่วนใหญ่ผมก็ซื้อทุกไซส์อ่ะ มันมีประมาณ ห้าหก ไซส์ผมก็ซื้อมาทุกขนาดนะครับ แล้วก็ได้ใช้เกือบหมดเลย ทำให้เรามีขอบแดงใช้บ้างละนี่ นี่แปดห้านี่ผมก็ทำขอบแดงใส่เองนะเนี่ย เขาไม่ให้ขอบแดงมาเราก็ทำเอง เลนส์ตัวนี้นะครับ ราคาผมให้ถ้ามันถูกเกินไปเนี่ย คุณภาพแน่นอนก็จะลดลงมานะ ผมถือว่าราคาให้ เก้า เลย Build Quality แปดจุดห้า ความสารพัดประโยชน์เต็ม สิบ แม่งเลย เพราะว่ามันสารพัดประโยชน์มากทั้ง Portrait และเข้าใกล้แบบที่แก้ได้เห็นไหมความชัดเนี่ย เก้า Auto Focus เร็วต่างๆ ให้ แปด ความเบา สิบ แปดสิบห้า หนึ่งจุดแปด อันเก่ากับ แปดสิบห้า เอฟ สอง อะไรหนักกว่ากัน ฝาก subscribe ด้วยครับ ตัวเลขขึ้นมาเลยปุ๊บ ไทยถูกเปล่าอ่ะ subscribe ด้วยนะครับ
กล้องดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ F I S O Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู ดูมั้ง